กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีมาสู่
ยามันใน
พบกับช่องบ่าวขวัญ บ้านนา
อันนี้บ่พี่ จี่แจ่วละตำแหละ เอาหัวลงละซีมเบิ่งให้แหน่เด้อ แล้วเมื่อไหร่ นัวแป้งนั่นก็ใส่มา ถ้ามันจางก็เกลือ แจ่ว สบายดีพี่น้อง
มาผูกแขนนั่นป้าทุกคน ออกกำ มาฮอดยังบ่มีไผ ยังมีแต่คนตัวเองทุกคน ของกินมีอีหยัง
นี่ได้แนวกิน
ลาบปลาบ่ ลาบหมู
ลาบหมู กับก้อยปลา
อันนี้ก้อยปลาทุกคน แล้วก็ทอด อย่าว่าติมีตำบักหุ่งนำ <laughs> มีทอดเลย ทอดปลาทุกคน
บ่มีก็สิได้ออกเล่นเขาสิมาจี่บักพริกให้จี่บักพริกใส่มัน
เอามาดูอันนี้แล้วแบบตัวทอดมันนะ
ฮะ ได้หรือเปล่า ได้บ่ได้แล้วเขาไปอ่อยละ
โอ้ย
มันยังบ่เคยได้ละอ่อย
นั่นล่ะ มีเงินอยู่บ่โทรให้เขามาเฮ็ด
ยังทางนี้ข้าวต้มตัด ต้มตัด
ทางแต่กอก
บ่
ให้เขามาเป็น
เขาเฮ็ด
ใส่ในถั่วดำทุกคน
นี่นะว่าเราออกว่าเราเฮ็ดบ่ได้เราบ่ต้องจ่าย มันว่าอีติว่ะ เราบอกเรามาเฮ็ดเราบ่รับผิดชอบ ไผก็ว่าหลายคนได้เฮ็ดก็ต้องรับผิดชอบแล้วก็เจ้าว่า
เบิ่งไปเบิ่งคนน้อย
เฮ็ดบ่เรียบร้อยเด้
คนน้อย คนน้อยอยู่นี่อยู่ คนน้อยอยู่นี่อยู่
เออ อยู่ในห้องนั่นเนาะ ไปเด้อ
แย่ ใช้คนน้อย ห้องตัวใด ห้องตัวนี้บ่ ว้าย เข้ามาแล้วได้นี่ได้
มันมืดจังหน่อยเด้อ
อุ้ย มื่นตาเข้ามา โอ้โห กินนมแบบบ่จับอีก โอ้ย
นอนอยู่นอก ฮุกขึ้นเขามันอยู่ใน
เพิ่นได้ผู้หญิงทุกคนเลย ลูกเพิ่นนั่นผู้ใหญ่นะกะ เกิดนำหลังน้องวาคีมทุกคน เพิ่นได้ลูกถี่ดิ
ว่าพี่ตาดีวะ
เออ น้องมวยนี่ยังเลี้ยงบ่ไหวทุกคน เลยบ่พาเอา เป็นอะไรป่ะ เฮ็ดมันบ่
บ่
บ่ได้เฮ็ดมันติ เออ
ตะกี้ว่า ถ้าคนน้อยใหญ่ก็ผ่าแล้วสิเฮ็ดมัน ไปแล้วเขาเจ้าบ่ได้ผ่า ก็เลยบ่ได้เฮ็ดมัน
เอื้อยเฮาผู้อยู่กรุงเทพฯนะกะ คลอดแล้วก็เฮ็ดมันเปียกเลย
นางจันว่าเห็นมันน่ะ บ่ได้ถามหมอว่าจะมันถูกมันแพงอะไรหน่อย เพิ่นยื่นท้อง แม่กันกินข้าวกับวันน่ะ ว่านป้าที่เพิ่นลาบหมูเลย มากิน มากิน มากินน่ะ ร้อยโล บ่ได้นอนคืน
เพิ่นกินนมอันเจ้าบ่
กินนมแม่นำ กินนมอันนี้นำ
ມັນມືດທຸກຄົນເອີຍ <laughs> ເຫັນແຕ່ຕານະ.
ມືດ.
ຜ້າຫົ່ມອັນນີ້ຜືນເທົ່າໃດປ້າ? ງາມອັນນີ້.
ອັນນີ້ ຈັກເດ້ ເພາະວ່າເມຍມາຫ້າມອົມຊົມມາເດ້.
ເອີ ເຈົ້າວ່າຜືນລະ 90 ນະບໍ່ຈັກ.
ຈັກ.
ເບິ່ງຄືອຸ່ນເດ້ນີ້ເນາະ.
ເພິ່ນມາສາມຜືນ ເພິ່ນໃຫ້ຫຼານເພິ່ນຜືນໜຶ່ງ.
ເອີ ງາມອີ່ຫຼີ.
ຕຸ້ມອຸ່ນໆເດ້ເນາະ.
ອຸ່ນ ມາເບິ່ງແພ ເຫັນເຂົາຂາຍໃນບຸນໃນນັ້ນເດ້ ໃນປາກຊ່ອງ ຜືນລະ 90 ເຂົາ.
ບໍ່ ເອົາໃຫ້ຂ້ອຍແລ້ວກໍເຮົາບໍ່ໄດ້ຊຸກ
ໂອ້ ໃສ່ເສື້ອໝູເດ້ນຕິນີ້. ໂອ້ ຜູ້ສາວນ້ອຍ. ເຖິງເວລາຜູກແຂນແລ້ວທຸກຄົນ.
ກາງຄືນກໍຊິໄປ ເດ້ ມັນມ່ວນ.
ໄປເຂົ້າ ໄປ ໄປ.
ຮ້ອຍມັນກໍເຈາະໝົດຍັງຂາດແທ້.
ໂອ້ຍ ຕາຍຫາ ດຶງໜ້າດຶງຫຼັງ
ມັນໄດ້ມີ ມັນມີສອງເບື້ອງ.
ມາ ເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາ ກຳລັງ.
ເອີຍ ເຂົ້າໄດ້ຢາກເຕັງມາດຽວນີ້ ເຕັງກິນເຂົ້າແຕ່ເຊົ້າ.
ໜ້ອຍ
ກິນເຕັງ
ເອົາໄປຖິ້ມນະ ເອົາຖິ້ມນະ.
ນັ່ງລົງເດີລູກ ນັ່ງ ນັ່ງລົງຂຽວ.
ພຸ້ນ ພຸ້ນໄປຖິ້ມພຸ້ນ ຍ່າງເຂົ້າໄປຖິ້ມປະຕູ.
ນັ່ງລົງ
ນັ່ງບໍ່ນັ່ງຕັກແມ່ເຂົາ
ລູກເຂົາ ເຂົາວ່າບໍ່
ເອີ
ຊິດຶງ
ບໍ່ ເຂົາວ່າມີບໍ່? ຫຶ ບໍ່ ແມ່ນບໍ່ມີ.
ລູກບ່າວວ່າທຸກຄົນ. ໂອ້ຍ ໜ້າຫັ້ນນາ
ໜ້າເຮັດບໍ່ເລີຍບໍ່?
ຍັງກະເອີ ເອົາຊີ້ນໜັງຢູ່.
ເອີ ເອີຍ ອອກ ອອກ.
ໂອ້ຍ
ໂອ້ຍ ຍັງບໍ່ພໍບໍ່ຊີ້ນໜັງນະ.
ໂອ້ຍ
ແລ້ວລະບໍ່ແລ້ວນີ້
ຍັງຖ້າເຈົ້າຢູ່.
ເອີຍ ອອກ ອອກ.
ມາເອົາໄດ້ໄໝກູນີ້ໃຜກະນີ້.
ໂຍງໄດ້ກິນໜ້າຜາກນີ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ
ພໍດີໜ້າຜາກ
ເພິ່ນຊິກິນນົມເກັ່ງ ເຕີປາຢູ່ແຕດໆ. ໂອ້ຍ ຍັງນອນບໍ່ອີ່ມຢູ່.
ມານຳໄປຮັບມື້ນະ ບໍ່ຢູ່ ຕິເຮົາກໍໄປຮັບແທນ.
ໃຫຍ່ເລີຍ.
ແມ່ພໍ່ກໍເອົາແມ່ກ້ອນເຂົ້າມາວ່າ
ຫາກໍຫົດເດືອນນີ້. ໂອ້
เดือนนี้จะว่า
เก้ามื้อ
ลูกไผ่ปะนี่แหละเดือนบ่
อุ้ยยังน่าเนาะ
ไหลแมงวัน
นี่ยังวันเยอะ
หนาบ้านผู้ใหญ่เนาะ
มันเป็นตาปี
อะไร2 เดือนหอดบ่สูง
แล้วก็เดือน
เดือนเก้ามื้อ
เดือนก็เก้ามื้อ
คือคน2 เดือน
เป็น2 เดือน3 เดือนเพียงว่าใหญ่กว่าลูกเท่านางลูกเท่านาง3 เดือน
อืม
อันนี้ใหญ่กลัว
น้องมาผูกคอต่อแขนให้น้องเบ้าคนลูกเนาะ เลือดตกยาง
เขาจะผูกแขนก็ลอย
แม่ให้เพื่อนได้บาดเนาะก็ผูกคอต่อแขน
อยากให้ไปซื้อเอาบ่บอกอยากได้นี่
เลี้ยงลูกก็ให้
ไปลุงแบะ
ใหญ่ขึ้นมากลูกเด้อให้มีอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนสา
อยู่กันได้
โอ้ผูกก่อนรู้แล้ว
ก่อนก็ผูกก่อน
เอาสืบก่อนโลก
ให้เขาผูกแขน
ซื้อเอาไปเอาบ่เงินบ่เอาบ่เงินบ่แม่ให้ซื้อ
ยังไงว่าตีมึงอีก ป้าป้าข้าที่ผ้าลอยไปใส่มาขำนึง มือนะแม่มาตีพาไปหามวย คำแล้วมึงเลยเมื่อไม่แต่คนเดียวบ่ได้ละร้อยอย่าง
โอ้ย
มามา
แพงบ่ลอย
โอ้เฮ้ยเขาแนวเบิร์นผ้าเขาเพื่องแถวหน้าน่ะโอ้จะทองที่
ให้ เสียใจ
เขาจะมาแหลกไอ้นี่แล้วกันนี่ได้
ต่อยกันแน่ผัวเออจับกันเออ
เสียใจ โอ้ใจ
ไป
เดี๋ยวเลยแกหัวแกเนี่ย
แล้วมาผูกแขนหักจับแขนเอา
ใส่ลูกกันน่ะแล้วกันอันเดียวกันเลยใส่ลูกกัน
เพื่อน แล้วให้ อยู่ให้วันโลกสุขังพลังมันยืน
มาแล้วว่าเมื่อเด้อบ่ลอยสิไปเฮือนป่า
เออไปยุ่งใส่เลยว่า เอาเอาอาปี
เอาไปมีแห้งคนเจ็บอยู่แล้วคนไข้จะมีเด้อ
เอามาแล้วมันเป็นเป๊ะเป็นปะ
มาปีแล้วตัวหลุดถีบพ่อนี่แหละ โลลิตติดบ่เกินไปแหละ
โดนมันถือหน้า
ไปสอบมากก็ได้ถึงได้
โดนมันถือหน้ามันปั่นมันอยากไปได้มันตื่นเบิดกันแล้ว
มาอีกไป มาแม่ที่ผูกลอยไหนมา
กอต่อแขนทุกคนเลย หลังจากนี้ก็กินข้าวแล้ว
แขนเขาบวม
แล้วก็แล้วเนาะเพราะว่าแขนออกแต่กำก็บ่ได้อีหยังหลายทุกคน
แขนถูกไหม
นั่นเจ้าผู้ให้
บ่แล้ว
ร้อยน้อย
อีหยังเขาไก่เพื่อนเขากันมันรู้แต่กลัว
บ่เฮ้ย
เรื่องมึงบ่ไก่บ่มึงที่อย่างคือเก่าเก่า
น้อย
เพื่อนเขาก็คือเพื่อนเฮา ໄດ້ແຕ່ເຂົ້າປຸ້ນກະໂລ ເຮືອນໄມ້ກໍບໍ່ແພງ ໄກ່
ໂອ້ ນ້ອງໃບເສົານີ້ມາແລ້ວ ມານີ້ມາຝາກນຳພໍ່ໃຫຍ່ເດ້ນີ້ນະ.
ໂອ້ຍ ຫຍັງເດ້ ເຈົ້າຄົນນີ້.
ເດ້ງຍັງລົບ
ເອົ້າ ເຈັບກໍໄດ້ກວດເຂົ້າກວດອອກ ບາດນີ້ເຈັບກວດໄປລູກ.
ກວດສາກກວດຊາຍ ກວດສາກກວດຊາຍ
ແຮງເລີຍ ກວດເຂົ້າກັບກວດອອກອັນດຽວກັນ.
ອ້າວ ນ້ອງດີຂອງເຈົ້າ
ມາສອງປີໃສ່ກັນ.
ໄປເລີຍ ເລີຍ.
ກິນບໍ່ນະ? ໂອ້ ແມ່ໃຫຍ່ນີ້ກະເປົາ ໄປເມື່ອວານນີ້ພໍ
ຂ້າວ່າໄງເລີຍກັບພໍ່ປ້າ
ໄປຜູກໄວ້ນະ ພໍ່ຜູກ ຢາກໃຫ້ຢາກຫຍິບໃຫ້ມັນ
ຢາກຂະໜົມ ເພິ່ນວ່າມາແຕ່ເຊົ້ານີ້ພຸ້ນໃດ໋.
ແຍ່ງກັນ ຄ່ອຍຮຽນຜູກ ຄ່ອຍຮຽນ. ໄປໝູນໄປຂໍແດ່ຂະໜົມນຳແມ່ຕັ້ງ ແລ້ວຂໍລົດກໍ
ລາຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ ພົບກັນຄລິບໜ້າເດີທຸກຄົນ.